สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ Handy Herb D-TXY ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟเบอร์และชาดำกุหลาบรสส้มยูสุนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเห็นขวดเล็กๆนะครับอย่างนี้มีปริมาณ50มิลลิลิตรนะครับแต่ก่อนกินนะครับเขาเขียนนะครับว่ามีคำเตือนเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะจ๊ะและก็ปริมาณที่ทานได้นะครับ ควรรับประทานวันละ1ขวดและไม่ใช่อาหารสำหรับควบคุมน้ำหนักรวมถึงตรงนี้เขาเขียนด้วยนะครับว่าผู้ที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้ไม่ควรรับประทานและก็ไม่มีผลต่อการป้องกันหรือรักษาโรคมาชิมกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ตัวนี้นะครับนี่มี2ชั้นนะจ๊ะก็ดูแน่นหนาดีนะครับ ตึ๊ดแกะมา เฮ้ยโอเคนะเฮ้ยกลิ่นหอมชากุหลาบนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มาลิ้นลงมาเลยจ้ะ หนึ่ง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  นะครับ ถ้าเกิดไม่บอกนะ <laughs> ก็นึกว่าถ้าดูจากสีนะครับน้ำองุ่น แต่ถ้าดมกลิ่นเนี่ยชากุหลาบนะจ๊ะแต่ตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์และชาดำกุหลาบรสส้มยูสุ รสส้มยูสุ ส้มยูสุยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ชากุหลาบเขาชัดเจนมาก <laughs> แต่สีเหมือนกับนะพวกน้ำเบอร์รี่นะครับมาชิมกันเลยจ้ะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เฮ้ย ทำดีนะ ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำชาดำกุหลาบที่เข้มข้นนะครับคือกินเลยโดยไม่บอกพี่อันเนี่ยอร่อยเข้มข้น แต่ รสชาติส้มยูสุมันน้อยหน่อยนะครับแต่ยอมรับเลยว่าเฮ้ยตัวนี้แหละชาดำกุหลาบแบบหอมเข้มข้นนะครับได้ความหอมมันอ่อนแบบ เกรดดีด้วยแต่ส้มยูสุ ไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่เลยนะจ๊ะคือถ้าเกิดหลับตากินอ่ะ 90% อ่ะมันเป็นชาดำกุหลาบที่ รสชาติเข้มข้นและก็รสชาติดีมากนะครับ แต่ส้มยูสุไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็จะมีรสชาติอื่นๆไปปลายปนมานิดนึงนะครับนอกจาก ไอชาดำกุหลาบน่าจะเป็นส้มยูสุแหละแต่ว่า 90% มันเป็นชา ดำกุหลาบไงซึ่งเป็นชาดำกุหลาบที่ดีมากด้วยนะครับ โอเคดีดีดีเสียดายอ่ะความดีของชาดำกุหลาบมันไปกลบรสส้มยูสุเกือบหมดไงแต่ก็ยอมรับว่าทำได้ดีทำได้อร่อยครับโอเคครับด้วยเดียวกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ